สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูพระผงขี่เสือหลวงพ่อเปิ่นรุ่นแรกปี สามสาม อันนี้ปี สามสามนะครับ อันนี้ของเก๊เยอะนะ อันนี้มีหลุดแล้ว ขอบปิ้นหลุด ขอบปิ้น องค์นี้ก็สวยอีกองค์หนึ่ง อย่างนี้เลยสวยๆ ตัวหน้าหลวงปู่ ตาเป็นตาเม็ดเป็นเม็ดนะครับ พระหลวงปู่เป็นพระที่เบาบางนะ ขอบจะแตกเพราะว่าขอบปิ้นท่านจะเยอะ จะเป็นเหมือนกันจะมีสองรุ่น รุ่นหนึ่งกับรุ่นสอง รุ่นสองก็จะมีขอบปิ้นเหมือนกัน แต่อันนี้จะน้อยหน่อย อันนี้จะเยอะหน่อย ครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ